สวัสดียามสายๆ ค่ะเพื่อนๆ 8 โมง 36 นาทีค่ะ กาแฟค่ะ <laughs> นั่งได้ตั้งนานแล้ว เมื่อคืนก็เข้าไปนอนในบ้าน <laughs> กลัวฝนกลัวลม <laughs> รักปิ้ง คือว่าตี้อยู่ตี้ตูบแม่ไม้นี่ กระท่อมแม่ไม้นี่ มันใก้ต้นไม้ใหญ่เจ้า ก็บ้านก็โล่งหมดฮะ ถ้าฝนถ้าลมก็ ลูกหลานเป๋นห่วง <laughs> เอ็นดูลูกหลานตวย กั๋วหลานได้หล่นเมื่อคืนเนี่ย หล่นมาเอาเฮาอะ <laughs> ก็ไปนอนในห้องก็สบายไปอย่าง แจ้งมาน้องกายก็เอาออกมาก่อน 6 โมง มากิ๋นข้าว ซักผ้าหั้นละ ค้างกวาดบ้าน ทำไปเรื่อยๆ โอ้ย กวาดหั้นกวาดนี่ เก็บหั้นเก็บนี่ <laughs> ก็บ่าเดี่ยวกับข้าวก็มีอย่างเดียวเจ้า แก๋งเห็ดหม้อเดียว แก๋งเห็ดหม้อ หุงข้าวเหีย ขนมปังเหีย แล้วก็กิ๋นกับบ่าเต้าเจ้า ส้ม อะหยังก็ขนมปังกับบ่าเต้าเจ้า เปาะเต้าอั้นละ บ่เรื่องมาก บ่ใค่อยากกิ๋นหั้นกิ๋นนี่สักอย่างอะ แก๋งเห็ดก็ใส่เกลือเจ้า ซีอิ๊วอะ ซีอิ๊วญี่ปุ่นเจ้า เบาๆ ปอ บ่ต้องเรื่องมาก ใค่อยากกิ๋นโน้นกิ๋นนี้ แก๋งเห็ดไว้เหียหม้อ ใส่ ตะวาตุ๊บพริกใส่ 3 เม็ด พริกแห้ง พริกแห้งเหียเม็ด หอมแดงหอมขาว ถ้าต๋ำก็ต๋ำบุบบับก็ปอ บ่เอาแหลก กั๋วเผ็ด ก็บ่ใส่ละเจ้า กะปิกะฮ้านะเจ้า ก็ถ้าเฮากิ๋นไปก็มันก็ต๋ามนั้นเนาะ รสจัด รสฮ้า รสกะปิ กิ๋นเข้าไปก็เหม็นในตั๋วเฮาน่ะกะ <coughs> ขอโต้ษเจ้า เอาแก๋งเห็ดเฮาก็ตุ๊บกับจะไคร้ใส่เหียหวง ก้อมก้อขาวแมงลักแหวกำ ไซเอาก็ใบอ่อนๆ ก้านมันเฮาก็เอาเพาะต่อ ก้อมก้อขาวเจ้า ต๋อนนี้ก็ซื้อดินไว้แล้วเจ้า เนี่ยเจ้า ก้ามปูเจ้า ใบฉ่ำฉามัก เอาไว้ใส่ขวด ปลูกใก้ๆ มือ ปลูกนอกบ่ได้ ตังนอกก็รอน้องกายเจ้า <laughs> ตังในนี่ก็ ปุ๋ยยังบ่ได้ใส่เตื้อเจ้า ปุ๋ยแปดเซียน ปุ๋ยออร์แกนิก <laughs> เดี๋ยวก็จะซื้อหัวแฮ้งหื้อตวง เอาไว้เจาะขวด ขวดเปอะเลอะเจ้า เพราะว่าเฮากิ๋นน้ำขวด ต๋อนแรกก็ หลานก็เปลี่ยนหม้อกรองนี่หื้อ แต่ลูกก็บ่หื้อดื่มเจ้า ลูกว่าแม่ เดี๋ยวแม่ต๊องเสีย ก็เอาไว้ใส่หม้อข้าวหม้อแก๋งอะเจ้า อะหยังก็โผล่ขึ้นมาจะหลายอย่างแล้วเจ้า ก็ชื่นใจ๋เจ้า ข่า อันนี้ข่าเจ้า ข่าแดง หลายอย่าง <laughs> มาติ๊กๆ <laughs> เป๋นความชื่นใจ๋ของเฮาเนาะ หันเปิ้นแตกเปิ้นขึ้นเฮาก็ เนี่ย ซื้อมาหมดแล้วเจ้าเนี่ย ในบ้านเนี่ยเจ้า ต้นไม้ต้นตอก หันใบหยังแปลกๆ ซื้อหมด อันนี้ตี้รอดนะเจ้า ส่วนน้อยนะเจ้า ส่วนมากเปิ้นก็ต๋ายไปฮะ มาหั้นแหมสองต้นอะหยังบ่ฮู้นะ นะเจ้า ซื้อแล้วลืม <laughs> ต้นอะหยังก็บ่ฮู้ <laughs> อันนี้ฟาร์มเห็ดเจ้า <laughs> ฟาร์มเห็ด <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยเจ้า เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู เห็ดเข็มทอง <laughs> เพราะ คนงามอยู่นี่เจ้า <laughs> นางเอกของช่อง <laughs> วันนี้ก็กิ๋นไปแล้วเจ้า ตักแก๋งมาเหีย สามทัพพี มาอุ่นแล้วก็แก๋งเห็ดอะเจ้า อุ่นแล้วก็อันกิ๋นกับขนมปัง เนี่ยก็เดี๋ยวก็จะกิ๋นแหมมื้อแล้วเจ้า กิ๋นบ่าเต้ากับขนมปังเจ้า ข้าเจ้ากิ๋นวันนึ่งสาม ห้าหกเตื้อแล้ว เพราะร่างก๋ายเฮากิ๋นยานักเนาะ บ่อยากหื้อหิว <laughs> โอเคเจ้า สวัสดีเจ้า